อาการท้องผูกหมายถึงการถ่ายอุจจาระน้อยกว่า สาม ครั้งต่อสัปดาห์ หรือมีการต้องเบ่งถ่ายอุจจาระมากขึ้นกว่าปกติ แล้วก็อุจจาระมีลักษณะที่แข็งนะคะ อาจจะมีการถ่ายไม่ออกเนื่องจากว่ามีสิ่งอุดกั้นนะคะ พบได้มากถึงร้อยละ ห้าสิบถึงแปดสิบ ค่ะ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอาการไหนที่เราสามารถจัดการได้ หรืออาการไหนที่ต้องไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลนะคะ การประเมินเนี่ยเราแบ่งออกเป็น สี่ ระดับค่ะ คือระดับที่หนึ่งอาจเกิดเป็นครั้งคราวนะคะ อุจจาระเนี่ยยังเป็นลักษณะที่อ่อนนิ่มอยู่ค่ะ ก็สามารถใช้วิธีการจัดการโดยไม่ใช้ยา แล้วก็การใช้ยาระบายได้ค่ะ ระดับที่สองหมายถึงมีอาการท้องผูกอยู่เป็นประจำ จำเป็นต้องใช้ยาอยู่ตลอดนะคะ ระดับที่สามหมายถึงมีการอุดกั้นของอุจจาระนะคะ จำเป็นจะต้องล้วงอุจจาระออกมาก่อน ซึ่งหลังจากล้วงแล้วก็สามารถขับถ่ายได้นะคะ แต่ในระดับที่สี่มีการอุดกั้นของอุจจาระ คือไม่ถ่ายไม่เลอไม่ผายลมนะคะ กินอาหารเข้าไปก็อ้วกอาเจียนออกมาเนี้ยอาจจะมีเรื่องของการอุดกั้นของทางเดินอาหารได้นะคะ แนะนำให้ไปที่โรงพยาบาลเพื่อจัดการต่อไปค่ะ